ไ่ใช่คาดกหลายเสอก็เลยแจ้ขา้างน้่ครับเพ่หนวันนั้นเยพรมี่ยคัอครับกา่รงขึ้นอร่อยตามตามมาการก่อนแบบทำดีสื่อมาแทงได้อต่างจะไม่มองนะฮะเอาแบบนี้ป้าเหรอป้าโบ